สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อคุณจะได้สละโสดไหมในปีนี้ ผู้อ่านจะไม่ระบุนะคะว่าเป็นปีไหน เป็นปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หรือปีไหน ก็คือปีนี้เพื่อที่จะได้เป็น Timeless นะ ก็คือคุณเข้ามาดูคลิปเมื่อไหร่ ก็นับไปจาก จากวันที่ดูคลิปอะค่ะ นับไปอีกหนึ่งปี ภายในหนึ่งปีเนี้ย คุณจะได้สละโสดไหมนะคะ อืม ภายในปีนี้นะคะ เอ่อ ดูเหมือนว่า ผู้อ่านรู้สึกว่านะ คุณน่ะ น่าจะผ่านความรักที่ ที่ไม่สมหวังหรือความรักที่มันไม่ดีหรือแย่มา คุณอยากจะเจอคนที่เป็นคู่แท้ เป็นคู่ชีวิตที่แบบ ที่จะอยู่กับคุณ ที่จะเข้ากับคุณได้ ถึงแม้จะแตกต่างกันแค่ไหนก็แบบเข้ากันได้แบบลงตัว เป็นคนที่ ที่จะอยู่กันไปยาวๆแบบ แบบไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้วอะ คือคุณ คุณเบื่อกับการที่จะต้องแบบรักๆเลิกๆ หรือว่าจะต้องดู ดูใจแล้วก็อ่ะไม่ใช่ก็เลิกไปอะไรแบบเนี้ย คือคุณอยากเจอคนที่ใช่ที่เป็นแบบตัวจริงเป็นคนสุดท้ายของชีวิต อยากเจอคนคนนั้น ถ้าเป็น ถ้าแบบเข้ามาแล้วเราไม่จริงจังหรือว่าไม่คิดที่จะอยู่กันไปจนแก่เฒ่าหรือว่าสร้างครอบครัวไม่คิดจะแบบลงเอยกัน คุณก็ไม่ต้องการ และในปีนี้นะคะ ภายในปีนี้เนี่ย จะมีคนเข้ามานะ จะมีคนเข้ามาอยู่แหละ แต่ว่า ผู้อ่านรู้สึกว่า คุณอะไม่ได้เปิดใจ ไม่ได้เปิดใจเต็มร้อย หรือว่า ก็อย่างที่บอกอะคุณต้องการคนที่เป็นตัวจริง คนที่เป็นคนสุดท้ายของคุณจริงๆ คุณเหนื่อยกับความรัก คุณเจ็บ คุณเบื่อหน่าย คุณแบบ หรือบางคนนะคะ ก็คือเพิ่งเพิ่งเจ็บปวดมา เพิ่งเลิกกับคนเก่าๆ แล้วแบบมันยังมีความเจ็บปวดหลงเหลืออยู่ในใจ มันยังมีความรู้สึกที่ ที่ยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ อาจจะมีทั้งความกลัว แล้วก็ใจหนึ่งก็อาจจะยังรอคอยคนเก่าๆอยู่ ทำให้แบบคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามา ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณหรือว่า เอ่อ คุณไม่ไม่ได้เปิดรับเขาเต็มที่อะค่ะ คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับ ครอบครัว ครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณน่ะนะคะ หรือบางคนบางคนถ้าเคยแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะอยู่กับลูก อืม กรณีบางคนที่มีลูกแล้วอะนะคะ คุณก็จะแบบไปโฟกัสเรื่องนั้นอะดูแลครอบครัวของคุณดูแลลูกของคุณอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนเป็นคนที่แต่งงานแล้วแล้วก็เลิกลาหย่าร้าง แต่ว่ามีมีลูก ที่ต้องดูแล ก็จะไปโฟกัสเรื่องลูก แต่ถ้าใครที่อ่ะไม่มีลูก โสดไม่มีใครก็จะเป็นครอบครัวในเชิงที่เป็น เอ่อ เป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นญาติพี่น้องของคุณอะไรแบบนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วผู้อ่านรู้สึกว่า คุณจะยังไม่ได้สละโสดในปีนี้ เอาจริงๆแล้วอ่ะ คนเข้ามามันมีอยู่ แต่คุณอ่ะผลักไสออกหมดเลยคุณเห็นไหม คุณอยากจะ ตัวคุณอ่ะ ตัวคุณปิดกั้น ไม่ยอมเปิดใจ คุณสร้างกำแพง ใครเข้ามาจีบคุณเนี่ย คุณก็ไม่เอา คุณ คุณแบบว่ากันเขาออกหมดเลยอ่ะ คุณแบบไล่เขาไปหมดเลย คือมันอาจจะไม่ถึงกับไล่แบบ ชิวๆอะไรแบบนี้นะ แต่มันเหมือนกับว่าใครเข้ามาเนี่ย คุณก็รู้สึกไม่ถูกใจ คุณก็แบบ ไม่ได้ enjoy กับเขาขนาดที่ว่าจะแบบไปเดทไป ไป คบหาอะไรขนาดนั้นนะ อย่างมากก็ได้แค่ไปเดทไปแบบ ไปกินข้าว ไปดูหนัง ไปดื่มกาแฟอะไรแบบเนี้ย แต่จะให้มาคบจริงๆจังๆอ่ะ คุณก็ไม่เอา คุณไม่เอาเอง ไม่ใช่ไม่มีคนเข้ามานะ มีนะ แต่ ยังไม่ถูกใจคุณ หรือบางทีคนที่เข้ามาน่ะ ต่อให้ถูกใจคุณ แต่เขาตัวเขายังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ คุณก็ไม่เอาเหมือนกัน เพราะคุณต้องการความชัดเจน คือถ้าเข้ามาแล้วชัดเจน โอเค คุณก็พร้อมจะเปิดรับ ชัดเจนในที่นี้หมายความว่า พร้อมที่จะลงเอยกับคุณอะพร้อมที่จะแบบ สู้ไปพร้อมกับคุณไม่ว่าจะต้องมีอุปสรรคอะไร จะไม่ปล่อยมือกัน คือมั่นใจแล้วว่าจะต้องเป็นคนนี้ จะไม่มีการเปลี่ยนตัวอะไรอีกแล้ว แบบนั้นนะคุณถึงจะให้เข้ามา ซึ่งมันยาก มันยากมากๆนะคะ เพราะว่า ก็ต้องเข้าใจอะว่าคนอื่นๆ เขาอาจจะยังแบบต้องการที่จะดูไปเรื่อยๆ คือถ้าดูดูกันคบหากันไปแล้ว แล้วมันแบบ เออ มันเข้ากันได้ดี ทุกอย่างมันลงตัว มันดีงามไปหมด ก็เป็นไปได้ว่าจะได้คบกัน ก็เป็นไปได้ว่าเขาจะแบบ หยุดอยู่ที่คุณ อันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไป แต่คือเหมือนคุณอะ energy ของคุณ พลังงานของคุณ คือคุณเหนื่อยแล้วอะคุณไม่เอาแล้ว คุณเบื่อที่จะต้องแบบตามหา ตามหา Mister Right หรือ Miss Right ของคุณอะคุณ คุณอยากได้ อยากเจอคนคนนั้นแล้วอะคุณไม่อยากจะแบบว่ามาคบมาเรียนรู้อะไรอีกแล้ว บางคนรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันอายุขนาดนี้แล้วอะฉันไม่มีเวลามาดูใจอะไรกับใครอีกแล้ว มันเสียเวลาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย บางคนบางคนรู้สึกว่าตัวเองอายุเยอะ นะคะ แต่จริงๆอะเรื่องอายุมันไม่สำคัญหรอกนะ มันก็ต้องเรียนรู้กันไปนะ คุณคุณจะรีบร้อนไม่ได้นะคะ อืม ผู้อ่านรู้สึกว่าถ้าอย่างนี้ดีกว่า เอ่อ แนวโน้มอะภาพรวมเนี่ยก็คือ โอกาสจะได้สละโสดเนี่ยมันน้อยน้อยมากๆ น้อยจริงๆ เพราะอะไร เพราะตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเนี่ยไม่ยอมเปิดใจ ไม่ยอม ไม่ยอมรับคนที่เข้ามาหาคุณ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามา มี แต่คุณไม่รับ หรือคุณไม่ถูกใจ คุณก็ตัดเขาทิ้งไป คุณไม่เอา หรือบางคนก็คือ ยังแบบกักกักอยู่ ยังรอคนเก่าๆอยู่ แล้วก็ ถ้าคุณอยากจะสละโสดจริงๆ ถ้าอยากสละโสดจริงๆ มันก็ มีวิธีก็คือคุณต้องปรับ ปรับที่ตัวคุณเอง คุณต้องปรับ mindset ของคุณ คุณต้องยอมเปิดใจก่อน ถ้าคุณทำได้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้สละโสดนะ ก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ เรียนรู้กับใครแบบ แบบด้วยใจเป็นกลางอะค่ะ แต่เนี่ยผู้อ่านรู้สึกว่าคุณไม่ไม่ไม่ได้มีใจเป็นกลางสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า คุณค่อนข้างที่จะอคติ กับความรักหรืออคติกับคนที่เข้ามา อาจจะด้วยประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันโหดร้ายกับคุณหรือว่าคุณเคยเจอคนที่ไม่จริงจังไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยพอมีคนเข้ามาแล้วแบบ อาจจะทำอะไรคล้ายๆกับคนเก่าๆแล้วคุณก็รู้สึกเอ๊ะจะเหมือนกับคนเก่าอีกไหมอะไรแบบเนี้ยคุณก็กลัวแล้วอ่ะคุณก็ คุณก็เริ่มมีกำแพงเริ่มแบบ ป้องกันตัวเองไม่ให้เขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่บอกว่า give your relationship a chance เห็นไหม พลังงานมันใช่ พลังงานมันตรงก็คือ คุณต้องให้โอกาสค่ะ ถ้าคุณอยากมีความรัก ถ้าคุณอยากสละโสด คุณก็ต้องให้โอกาส ให้โอกาสคนที่เข้ามา ให้โอกาสตัวเองนะคะ Romantic feeling ถ้าคุณเปิดโอกาส ถ้าคุณยอมให้โอกาส คุณก็จะมี romantic feeling ผู้อ่านถึงบอกว่าโอกาสนะมันก็พอมีอยู่นะ เพราะว่าคนเข้ามาถามว่ามีไหมมันมี มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองอะ จะให้โอกาสเขาไหม แล้วก็จะให้โอกาสตัวเองไหม แค่นั้นแหละ Fog in go slow take time เฮ้ยไพ่แบบ เหมือนที่ ผู้อ่านบอกนะว่าคือมันก็ต้องใช้เวลาดูกันไปเนาะคุณอย่ารีบร้อนอย่าแบบ คือมันมันยากบอกแล้วว่ามันยากที่แบบใครเข้ามาปุ๊บแล้วจะแบบว่า จริงจังแบบแบบ ไม่ใช่ว่าแบบเข้ามาคุยกันได้เดือนสองเดือนแล้วแบบเฮ้ยแต่งงานกันเถอะพร้อมจะแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยคือมันยากอ่ะมันยากที่จะหาหาคนแบบนี้ถามว่ามีไหมมันมีนะไอ้กรณีแบบนี้เคสแบบนี้มันมีที่แบบว่า เจอปุ๊บรักปั๊บแล้วแบบ ได้ลงเอยกันอยู่กินกันไปแบบยาวๆถามว่ามีไหมมีแต่น้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณให้โอกาสตัวเองเถอะถ้าคุณอยากสละโสดแล้วก็ค่อยๆดูไปนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆเรียนรู้ไปอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองต่อให้เขาจะแบบว่า ยังไม่ยังไม่มั่นใจยังไม่ชัวร์มันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกไอ้ความไม่มั่นใจความไม่ชัวร์ใครๆก็มีได้ คุณก็ คุณเองก็เหมือนกันอะอย่าเพิ่งไปแบบมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยยิ่งตัดสินใจเร็วเท่าไหร่ความผิดพลาดมันยิ่งเกิดได้ง่ายมากเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความรักเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ น้อยคนมากที่จะแบบว่า ใช้เวลาสั้นๆดูใจแล้วได้ลงเอยกันแบบจริงจังและได้อยู่กันยาวๆมันน้อยมากจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบนะคะ ใครเข้ามาก็ลองเปิดโอกาส ค่อยๆดูเขาไปนะอย่าเพิ่งไปตัดโอกาสตัวเองแล้วก็อย่าเพิ่งตัดโอกาสคนอื่นด้วย โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ